สวัสดีมีความสุขจ้ะพี่น้อง สิไปซ๊อปปิ้งให้พ่อไย่จ้ะ โอ้ยมื้อนี้อากาศครึมๆลมวีวี ส่วนเด็กน้อยเขามาทัศนคติ โตเร็วๆนะลูก หัวเผือกหัวมันหน่อยพี่น้อง ข้างในนี้เป็นบ่อน้ำร้อนนะคะค่าค่าเข้านี้น่าจะสิบสองสิบสามปอนด์หรือสิบแปดปอนด์นี่แหละไม่ได้เข้าโดนแล้วจ้ะ แต่ว่าข่อยเข้าฟรีจ้ะเพราะเขาเป็นคน local ขนาดคึมๆก้นก็ออกมาหลายเลยพี่น้อง เพราะมันเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะจ้ะ พวกเจ้าว่า ฝรั่งพากันออกมาอย่างพี่น้อง ฝนตก สตรอเบอรี่พ่อใหญ่ก่อนมื้อนี้บ่ได้ช้อปปิ้งหลายดอกจ้ะ นี่บักกอบาซิลเอาไปแก้คัดพี่น้อง แก้คัดเลือกกันหน่วยเขียวๆ เอาไปขูดเอาได้จ้ะซับบ่ได้มันเละเพราะว่ามันเป็นมะละกอสุกกินสุก หน่วยละแปด หน่วยละปอนด์แปดสิบเพน เอาจากหน่วยหนึ่งเอาไปแก้คัดจ้ะ เอาไก่ปลาหิมพานต์ก่อนไปใส่ อันนี้ไก่ ถูกถูกพี่น้องเนี่ย อันนี้เป็นน่องมัน ปอนด์เก้าสิบ แพ็คใหญ่นี่สองปอนด์ หาปีกมันไป นี่ อันนี้สองปอนด์ พวกเราได้ต้องหลายปีกไหมพี่น้องสองสี่ห้าปีกง่ายๆ มันโมเมนไก่บ้านนะจ๊ะ ถ้าไก่บ้านจะแพงกว่านี้อยู่ เพราะว่าไก่บ้านมันสักยันมากมันเลยแพง เหนียว โอ้มะนาวลูกใหญ่มากเลยลูกเยอะยี่สิบสี่เพนนี สักสองลูกก่อน ตะไคร้จ้ะ ข่า พวกตะไคร้ตะข่านี่แพงอยู่นี่ มีตั้งสองปอนด์นี่มัน ปอนด์หนึ่งสี่สิบบาท ใบกะเพรา มีพริก นี่ ลีกหรือหอมใหญ่นั่นแหละพี่น้อง หอมญี่ปุ่นบ่อยู่นี่เพิ่นเอิ้นลีกว่าซั่น บวบจังหน่วยก่อน ไปแล้วจ้ะซ้ำนี่แหละที่ไปแวะร้านจีนอีกจังหน่อยนึงอยู่จ้ะ ไปแล้วนะจ๊ะ บายบาย